สวัสดีครับพบกับเบียร์วีรยุทธ์นะครับผม ครับ ก็วันนี้จะ พามาดู ฟาร์มเป็ดนะครับผมนี่ ให้น้ำนะครับให้น้ำข้างนอก ให้เป็ด เอาหัว ออกไปนะครับ แล้วก็ จัดการได้ดีนะครับเพราะว่าทำให้น้ำไม่แฉะในด้านในเล้าเป็ดนะครับ เป็ดเล้านี้นะครับ อยู่ประมาณ800กว่าตัวนะครับ800กว่าตัว เกือบ900นะ มีอีกฝั่งนู้นนะครับ ฟาร์มนี้ผมมาบ่อยนะครับฟาร์มนี้ถือ ผมเรียกเป็นฟาร์มเลยแล้วกันนี่ ครับ ก็ เป็ดชุดนี้ก็เป็นพันธุ์ กากีนะครับกากีแคมเบลนะครับ กากีแคมเบล ปกติก็ให้ไข่ จากสอบถามเจ้าของนะครับ700เกือบ800นะครับ700เกือบ800ฟองนะครับนี่ ก็ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าฝนนะครับเข้าหน้าฝนแล้วนะครับช่วงนี้จากการสอบถามเนี่ย ก็ ไข่เป็ดขายดีนะครับไข่เป็ดขายดี ไข่เป็ดขายดีมาก ไม่พอส่งขาย ไม่พอส่งขาย ถ้าใครเลี้ยงเป็ดนะครับก็ ผมแนะนำเลยว่า ช่วงเข้าหน้าฝนเนี่ย เข้าหน้าฝนนี่เหมาะมากนะครับ เหมาะมากในการ เลี้ยงนะครับเพราะว่า ไข่เป็ดราคาดีช่วงนี้นะครับช่วงหน้าฝนเนี่ย เพราะว่า ถ้าพูดกันตรงๆใครเลี้ยงเป็ดหน้าฝนนี่เป็ดมันจะไม่ค่อยไข่ ไม่เยอะ มันมีปัญหาเยอะนะครับเกี่ยวกับการดูแลการจัดการแต่ว่า ถ้าใครทำเล้าดีๆทำฟาร์มดีๆให้อาหารดีๆเหมือนของฟาร์มนี้ที่ผมมาเนี่ยฟาร์มที่รู้จักกันเนี่ย ก็ ทำให้มีกำไรได้ครับ แต่ว่าอาหารช่วงนี้นะครับจาก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยราคาขึ้นมาเป็นร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ร้อยนิดๆนะครับแต่ก่อนเนี่ย ฟาร์มนี้เคยใช้อาหาร กระสอบละประมาณ340 330นะครับถึง340เนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นมา440 450นะครับ ฟาร์มนี้เลี้ยงโดยใช้อาหารไก่ไข่ครับโดยใช้อาหารไก่ไข่ นะครับอาหาร เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นะครับนี่กระสอบ เป็นอาหารไก่ไข่นะครับ แต่ก็ ให้ไข่ดีเหมือนไข่เป็ดนะครับแต่ว่า เรื่องสีของไข่แดงอาจจะสู้ อาหาร ของ เป็ดไข่แท้ๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไข่ดีเหมือนกันนะครับ พามาชมไม่ได้มานานมากนะครับฟาร์มนี้ ก็ นานๆมาที <laughs> เพราะว่า ผมก็มี เรื่องภาระงานนะครับต้อง ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปแต่ว่า ถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ ใครมีเงินทุนมีตลาด การหาตลาดเนี่ย ของ พี่ที่ดูแลฟาร์มนี้นะครับ ส่งให้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ก๋วยเตี๋ยวเจ้าใหญ่ในเขตจังหวัด หนึ่งนะครับ ไม่ขอบอกแล้วอยู่ในโซนอีสานนี่แหละครับ ก็คือตอนนี้ไม่ ออเดอร์เขารับออเดอร์ไม่จำกัดนะครับ ก็เท่าที่พี่ผมผลิตได้เนี่ย วันละประมาณ700 กว่าฟอง800 ฟองเนี่ยก็คือ ขายหมดทุกวันนะครับขายหมดทุกวัน พอดีว่าผมไม่ได้แพนกล้องไปทางนั้นนะครับเพราะว่า มันจะเข้าไป ถึงไปเห็นบ้านนะครับเห็นบ้านเจ้าของก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เลยไม่แพนไปก็ไข่ เดี๋ยวจะเดินไปดูนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดู ไข่ที่ ปริมาณไข่หรือว่าขนาดไข่ประมาณเท่าไหร่นะครับ พันนี้ กากีแคมเบลนะครับ สอบถามมาเนี่ย ราคาขายนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณแผงละ100ถึง120นะครับก็จะจัมโบ้ก็จะ130นะครับ ราคาขาย เดี๋ยวพามาดูเล้านี้นะครับ ชึบนี่อีกเล้าหนึ่ง ถ้าให้ดู เล้าเนี่ย ใน ตามที่ผมดูเนี่ยก็ ยังไม่ได้ตักขี้เป็ดนะครับยังไม่ได้ตักขี้เป็ด ชุดนี้ออกไปนะครับ ก็จะหนาอยู่ แต่ว่าพื้นเล้านี่แห้งนะครับ กิน ไม่ค่อยเหม็นนะครับเป็นระบายได้ดีอยู่ครับช่องนี้ก็คือเป็นการระบายเล้าเนี้ยระบายได้ดีอยู่ การระบายกลิ่น พวกกลิ่นขี้เป็ดกินอะไรเนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่ ดูลักษณะนะครับขน เป็ดก็สวยนะครับสวย เป็ดสาว ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามครึ่ง นะครับ อากาศ เย็นสบายครับเมื่อคืนมีฝนตกด้วยดูจาก บรรยากาศรอบๆแล้วพื้นถนนพื้นอะไรครับ แต่พื้นเราเนี่ยแห้ง ถือว่าทำเราได้ดีนะครับกันน้ำได้ดี ดู ลงทุนสูงอยู่นะครับลงทุนสูง คืออย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าใครอยากเลี้ยงเยอะเนี่ย การเลี้ยงเนี่ยเป็นประเด็นที่สองนะครับสำหรับผม คือคุณต้องกล้าที่จะหาตลาดนะครับ ถ้าหาตลาดได้เนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ตรงเรานี้จะมีพื้นที่ให้เป็ดเล่นน้ำด้วยนะครับ จะมีโซนนั้นนะครับผมคงไม่เดินไปนะครับ มันค่อนข้างจะ น้ำรอบๆแฉะนะครับก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ เป็ดสวยครับเป็ดสวย ก็ มีโอกาสได้ผ่านมาก็ถ่ายรูปเป็ด การเลี้ยงเป็ด บรรยากาศ ฟาร์มเป็ดเนี่ยตัว 1,000 เนี่ย ขนาดฟาร์มที่เลี้ยงประมาณ 1,000 ตัวเนี่ย บริบทเลี้ยงก็ประมาณนี้นะครับนี่ เสียงก็จะ ถ้าเสียงตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยจะดังนะครับเพราะว่าเวลาเขาหิวเนี่ยเขาก็จะ ร้องนะครับ อาหาร ก็จะเป็นโปรตีน 17% นะครับโปรตีนอาหาร ครับ ไก่ไข่ ใครจะเลี้ยงเป็ดก็ลองศึกษาดีนะครับเพราะว่า ผมก็ลงมาหลายคลิปนะครับว่าการเลี้ยงเป็ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากแต่ว่า เวลาเราซื้อเป็ดสาวเนี่ย ปัญหาหนึ่งก็คือ เป็ดสาวกับเป็ดแก่เนี่ย มันดูยากนะครับเวลาเขามาลงเนี่ย เป็ดเป็นร้อยเป็นพันตัวเนี่ยเวลาไหลลงรถเนี่ยปล่อยลงเนี่ยนับลงเนี่ยเราดูไม่ทันแน่นอนนะครับว่าเขาคละมาหรือเปล่าเราต้องซื้อจากคนที่ไว้ใจได้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำไม่ถูกเลยครับก็มีแต่ ดูพ่อค้าแม่ค้าให้เป็นแล้วก็เราก็เลี้ยงดูให้ดีนะครับ บางทีเราอาจจะเลี้ยงดูไม่ดีก็จะโทษว่าเป็ดแก่เพราะว่าบางคนเนี่ย พื้นเล้า ไม่สะอาด เล้าไม่สะอาด ให้อาหารไม่พออย่างเงี้ยครับ ใครเลี้ยงเป็ดควรเน้นเป็นอาหารเม็ดก่อนนะครับเป็นอาหารถุงนะครับอาหารถุงกระสอบก่อน อย่าเพิ่งผสมนั่นผสมนี่ให้อะไรที่มันเป็นการลดต้นทุนนะครับ เพราะการลดต้นทุนเนี่ยจะทำให้เป็ดไข่ช้านะครับไข่ช้าไข่ไม่ฟองไม่ใหญ่นะครับ ไข่ฟองไม่ใหญ่แน่นอน อันนี้ ผมฟันธงเลย พวก หยวกกล้วยอะไรพวกวัชพืชพวกเนี้ย ควรให้เป็นอาหารเสริม ให้ทานเล่นประมาณให้เขากินช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเนี่ยได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเย็นช่วงเช้าเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นอาหารเม็ด อาหารที่มีโปรตีนครบถ้วนนะครับ 17% ขึ้นไปเหมือนอาหารไก่ไข่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาหารเป็ดส่วนมากก็จะเป็น 20% 19 ถึง 21% ที่ผมเห็นมานะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตว่าราคาเท่าไหร่แล้วครับราคา ต่อถุงต่อกระสอบนะครับ ต่อลูกเนี่ยแต่ของผมเลี้ยงไก่ไข่ตอนนี้ผมซื้ออาหารกระสอบละ480นะครับ แทบจะไม่มีกำไรนะครับก็ เราเคยเลี้ยงมาเราก็ทิ้งไม่ได้กำไรนิดเดียวนิดหน่อยก็ อดทนไปนะครับเผื่อ อะไรมันจะดีขึ้นนะครับ นะครับ ครับผมเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ให้ดูเป็ดหน่อย นี่ สวยครับเป็ดสวยอยู่ครับขนสวยครับ ครับผมสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ